สวัสดีค,ดครับผพบกันกัยนินะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเพียร์สแตชเมนของโลกพังเซลอลต่อครับจากีโอคราวที่แล้วนักผมนาที่ได้อัเดาชหากเป็น6พร้อมกับทำชั้นสตัวลครที่สวงด้วยนะครับรวิดงันนะครับก็วยอนก็จะมาอัพเดตของคณากันต่อนับในอัพเดสตช,ชันต่อน,นะครับเดี๋ยวก่อนเราจะ ตอนเดี๋ยวเรามาโขนิชันกันก่อนนะครับเรนนิชันโถงนะครับผมก็มีบ้านนะครับผมก็ชนะ9ก้าครั้งนะครับผมในโลกของเซลนะครับผมอันที่สองก็คือเอาชนะโดยแ้มหลังจากจบดีเอลนะครับผมสิ่พันแจมขึ้นไปนะครับอันที่สามคือเอาชนะโดยห้ามไม่ให้เสียไลค์พอยต์นะครับผมสองครั้งนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือใช้มอนเตอร์แลงสี่หรือว่า มากกว่าสีขึ้นไปนะครับผมสองั้นนี่การสู้หนึ่งางในโลกขอเซลลนะครับผมช่วงนี้ก็เคียนเรียบร้อยนะเขากับปลดล็อกตัวละครในเชสูซเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปที่จะปลดล็อกนะครับก็มันไม่ยากครับผมนะก็ดูวิดีโอจากเอ่อตเชสโซ่ทเแล้วต่ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะทำแนวยออกมาแบกนี้กลายว่าผมไม่ทำทิชัูมามันก็เล่นขึ้นเล่นขึ้นเอาแล้วผมเน่ยเน้นเองวิธทำมันเรยเดีวแล้วกันนะครับ ก็เป็นพันเรียบบ่อยอปปนะครับเจ็ดเจ็ดต่อจะใบก็เจ็ดเจ็ดต่อมาเลยนะครับซึ่งซาเต้ที่เจ็ดนะครับผมนะเรามาดูทุกั้นตอนนะอรับอันแรกคือก็เอาชนะในรอบเซียงเก้าครั้งนะครับผมอันที่สองคืออาชีทแมนหนึ่งคอมแบทฟอตโอลลี่โดยการสู้กับยูมานะครับผมและแอสซ็อตคือเอาชนะยูมาแอสเซิลครับผมโดยการ ทำชนะแบบคัมแบกคุตตงนี่นะครับทำคัมแบกคุตตงนี่ก็ถ้าเราถ้าดูโดยที่ผมทำแล้วเนี่ยมันก็จะคุ้คุนบ่อยไปหนึ่งนะครับคำแบกคุตตงนี่คือเราชนะในไลท์พอยต์เนี่ยเราต้องไวกว่งเขาอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็ที่สามก็คือเอาชนะสองครั้งโดยห้ามใช้การเล่นบอกับดักเลยนะครับผมในโลกของพาส์เซลนะครับแล้วก็อันสุดที่ 4นะครับผมชนะ3ครั้งใน5เทิร์นนะครับผมในโลกของอไซอัลเหมือนกันนะครับนะเอ่อ5เทิร์นภายใน5เทิร์นนะครับผม3ครั้งนะครับ,รบก,ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทําในมิชชั่นของชนะ2ครั้งเลยที่แบบไม่ห้ามไซเรนบนกับดักนะครับผมใดๆนะก็อันนี้จริงๆเนี่ยถ้าไม่มองผมนะ เม่มนกับดาบเลยคือให้ใช้มอนดวนถือเอาทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเหมือนแบบว่าอ่มอนที่มันอยู่ในโซลเวกับดักเนี่ยมันอาจจะนับเป็นอาจจะนับเป็นไม่มนกับดักด้วยนะครับซึ่งมันถือว่าเป็นการใช้ไม่มนกับดักม่บ่อยนะครับทีนี้เราก็เราก็จะแบบลงมอนตีลงมอนตีแบบเรื่อยๆเอาแบบประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่า เด็กเรามีพร้อมนะครับเดี๋ยวถ้าเราไม่มันใจจริจริงก็คือ,อใชอ้ใช้มอนเหลืองเรานี่แหละฟาดมันฟาดมันไม่ยังก็พอนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะก็อันนี้ใช้เด็กกนโดน้ได้ไหมถูกมก็ได้อยู่ีแต่ว่าเราห้ามใช้เวมอนกับดบบอะไรเลยใด,ดๆนะครับ ถ้าแบบว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้แบบนี้ดูก่อนเช้นนี้ดูก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าใช้แบบว่าวิชั่นี้โลกไฟนิดหนึ่ยพวกนี้เอฟเฟกต์ลงในสุดสั้นเลยนะให้เอฟเฟกต์วอลสเปรย์ในแผ่ดวยมวลกับหลักเนี่ยมันจะคิดว่าเป็นการเราใช้เอฟเฟกต์ใช้ไม่หมดกับหลักไหมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำกันเลยดีกว่าแต่พวกไม่หมดสเปรย์กับหลักอันนี้เราไม่ใช้นอนอยู่แล้ว

バトルだよしモンスターで攻撃リバンスカードオープンだーーどモンスターボーカルモンスターで攻撃今だモンスターボーカルこれでターンエンドバドローモンスターはセットバレスドロー,ーバトル よしモンスターで攻撃だちょっと待ってモンスター効果発動よモンスターで攻撃俺はこれでターンエンドドロモンスターはセーフだからモンスタード発動よモンスター効果発動よバトルさモンスターで攻撃私はこれでターンエンド俺のターンだドロー

私ドローンモンスターターン俺のターンドローン俺はモンスターを召喚バトルだ行くぜ攻撃だちょっと待ってモンスター・モンスタ発動よいっけーイヤにダイレクトアタックよーし俺はこれでターンエンドだまだ共犯しちゃダメだ

ฟาริสเข้าไปด้วยนะครับเราไม่รู้ว่าจะดันติดหรือเปล่านะแต่ไวมอนพวกมาร์ชสอะไรนี้ผมไม่ใช้เลยสักทีเดียวขอรัวแวะเป็นวนหนนถ้าติดมันก็ขึ้นมานะโอเคครับก็มันติดขึ้นมานะเมื่อกี้เอี่ฟกต์ของฟาริสเนี like ่ย ที่เดิเอาไว้อ,อจากเ,เข้ามาในสเปลแทโซน,นะครับผมก็ถือว่าไม่นับเป็นไม่หมดกับสันะครับผมนะก็ถือโอเคครับถ้าแบบนี้ตอน้ถือว่าถ้าเราตงเตได้ก็โอเคนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเะรอเปา,า,าก,ก็ทำามแมก็เล่งกัตงก็เคมาเอะนมายะ ターンだ頼むぞモンスターを召喚ターンエンド僕のターンドローマンステーフだから魔法カードを使うよマンスター効果を使うよカッパーと行くよ <laughs> ダイレクトアタックスだ <laughs> えぇ、ー、バターンエンド絶対にドロー頼むぞモンスターを

ちょっと待ってリバースカードオープン、えー、ーモンスター効果を使うターンエンドンドローモンスターカードを防ぐまあいいかターンエンドドロー効果発動 <noise> <noise> 行けモンスターで攻撃ちょっと待ってモンスター交換を使うよモンスターで攻撃だそうリバースタードラッグカードだようう僕のターンターンエンドだドモンスターをーターンエンドドロドロ

俺はモンスターバトルだいっけーモンスターで攻撃だモンスター効果を使うよ行く<ぜ> เปลี่ยนที่ชั้นขึ้นนะครับผมนะเอาชนะสองครัง้งโดยห้ามใช้การเว้นกับตัดใดๆเลยนะครับผมก็วิธีการเล่นก็เล่นแบบผมนี่แหละครับผมนะใช้เอฟเฟกต์ฮันเตอร์ไปไันครับยังใช้เอฟเฟกต์ฮันเตอร์ e ไปไหนแต่ว่าเอฟเฟกต์ฮันเตอร์ที่แบบว่าใช้เอฟเฟกต์แบบในในโซนเว้นบนกำับตัดห้ามใช้นะครับอันนี้คือผมยังไม่ลองใช้เอฟเฟกต์ e ของกัปตันที่อยู่บนคนน ไม่หมดตำแหน่งนะครับผมแล้วก็แบบติดไปเฉยตีดแล้วตีตีไปเรื่อยนี่ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับผมที่เหลือก็เดี๋ยวเราทำคัมแบงคุตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ชนะสามภายในห้าเทิร์นนะครับแต่ผมว่าห้าเทิร์นนี่ก็ไม่ยากนะห้าเทิร์นี่เรามีโอกาสได้แม้กระทั่งเริ่มก่อนด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราชนะแบบคัมุตเอรี่เนี่ยถ้าเราเริ่มก่อนจะค่อนข้างที่ะยากเพราะว่าเราจะมีโอการในการโอก OTG เนี่ยได้แค่เดียวคือตรง แต่ถ้าห้าเธอเนี่ยเราจะมีการจัดการตั้งค่าเบาะจะได้เด็กน้อยลง มันไม่ได้จำกัดเลเวลนะครับผมจะนั้นตู้เลเวลไหนก็ได้เนะนะพราะถ้าที่จะยี่คิบดีนะครับถ้าไม่มั่นใจเลยการเราก่อนก็ตู้เลเวลสิงนระาแล้วก็ลอกวดสูงๆวสูงให้สวน,ส,วนส่วนตู้เดียวกันนะครับผม 僕五郎 頼むぞモンスターを特殊召喚バトルいっけここからけダイレクトだ一せろユウマ俺はこれでターンエンドだドローっ、うん、俺のターンユウマくドロー カレイネットワークを構築シーズ召喚モンスター効果発動これはモンスターを召喚バトルだ行くぜモンスターでケア行くぜ <laughs>

モンスターの威力が。よっしゃあ。頼むぞ。俺のターンだ。ドロモンスター効果発動。俺は。モンスターを。モンスター効果発動。モンスター効果発動。うん、来い。

強盗1つ使い王王ホープの効果発動ケフダンカ速攻魔法発動頼むぞモンスターを解きけモンスターでキャノミクモンスター効果発動またかケフダン速攻魔法発動 よしモンスターをとオーバーレインとしをとつ使いオーオーオーホープの後半と手札が速攻魔法発動ーー俺はモンスターを特殊召喚いっけーモンスターで攻撃,攻撃よし <laughs> โอ้ยน่ารักว่ะอ้าวนี่ครับผมคอมเมดี้ซอนี่นะเมื่อกี้ ก็เือชนะาปในหเซนะครับผมยน้ก็อาจะโอ้แล้วกสุดท้ายก็คือชนะให้ชนะเครั้งนี่ก็ไปทำกระสองนะครับผมเามมีอะไรนะเดี๋ยวจบจบตัวอนีซีตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะขอจบดูะฮะยอ俺นターンだ。 頼むぞモンスターをしモンスター効果発動来いモンスターを特殊召喚俺はこれでターンエンド俺のターン、ドローだモンスターをターン押し俺のターンだドロー頼むぞモンスター押しモンスター効果発動 マーレイネットワークを構築エクシーズ召喚バトルだよしモンスターで攻撃そこだモンスター効果発動よしダイレクト上げるからエ<ー>クシーズ召喚速攻魔法発動頼むぞもう覚悟しろよ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปทําต่อนี่ก็น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอคราวหน้านะครับผมก็จะมาทำมุ่งการเคลียร์กันต่อในเรื่องของเรองของโลกเรับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเพืรับกอสวัสดีครับ